สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรัตนาแฟนคลับ รัตนาชาแนล พามาเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมค่ะ ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ มาถึงเช้านะคะ สถานที่ยังไม่เปิด เปิดตอนเก้าโมงนะคะ
สบายดี
ค่ะ ขอบคุณโชเฟอร์นะคะที่พามาท่องเที่ยว เที่ยวหน้าแล้งก็จะพบกับดอกจาน ดอกจานประหารใจ สวยงามทุกๆที่เลยค่ะ นี่คือปราสาทตาเมือนธมนะคะ เมื่อวานมาชมแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อวานมาถึงเขาปิดแล้วนะคะ ปิด สิบห้านาฬิกา คือช่วงเปิดนี่เปิด เก้าโมงเช้า ปิด สิบห้านาฬิกา เมื่อวานเรามาถึงประมาณห้าโมงเนาะคุณเนาะ ทีนี้ก็เลยมาพบกับนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่ง ประมาณ สามสี่ คน ทหารก็เลยใจดี เลยขออนุญาตนะคะ ผู้บังคับบัญชาแล้วก็เปิดให้เราเข้าไปชม ก็ถ่ายภาพไปแล้วหนึ่งเซต วันนี้ก็มาเช้านะคะ รอเข้าไปชมอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้มารถบ้านนะคะ มา camper car อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยทั่วไปของบริเวณปราสาทตาเมือนธม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ น่าจะเต็มกำลัง น่าจะเต็มกำลัง อันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ช่องรัตนาแฟนคลับ รัตนาชาแนล ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ